อาจารย์วันนอร์ก็เป็นเวลาการพูดถึงเรื่องการประท้วงอ่ะพูดถึงเรื่องความวุ่นวายในการประท้วงอ่ะแล้วคนพูดเป็นคนจากพรรคร่วมรัฐบาลเป็นประธานสภาคนกลางหรือว่าคุณก่อแก้วที่กับพรรคเพื่อไทยก็เป็นชิ้นเนื้อเดียวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตลกมากนะคุณผู้ชมมันเท่ากับว่าคนคนหนึ่งอ่ะกำลังจะพูดว่าถ้าคุณขืนพูดแบบนี้มันก็อาจจะมีการประท้วงมีการก่อกวนสภาทำให้สภามันไปต่อไม่ได้
อืม อืม
จากพวกของฉันเอง
<laughs> คุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม
พวกฉันเนี่ยจะประท้วงจะวุ่นวาย
อืม
อย่างไม่มีเหตุผล
อืม
และอยากเอาใจนายแล้วจึงทำให้การประชุมในสภาการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยประชาชนน่ะมันจะไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นน่ะฉันจะคีปการก่อกวนไว้เหมือนเดิมส่วนแกที่ทำถูกต้องแล้วอ่ะไม่ทำได้ปะ
อืม
เนี่ย คือสิ่งที่เขาพูดนะ
อืม
ฉันก่อกวนแน่แหละเพราะฉะนั้นอย่าทำให้ฉันก่อกวนได้ปะ
<laughs>
เพราะฉันก่อกวนขึ้นมาประชาชนก็ไม่ได้อะไรแต่พวกฉันด้วยนิสัยด้วยสันดานมันคงห้ามไม่ได้หรอก
อืม
แกไปเปลี่ยนของตัวแกเองได้ไหมเพราะฉัน
อืมฉันเปลี่ยนไม่ได้
คงแก้เรื่องการก่อกวนสภาให้ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นน่ะแกควรจะระวังการก่อกวนของฉันนะ ฮะ